ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ขับเคลื่อนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อความมั่นคงทางอาหาร ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นางสมใจ มาลาสาย ชาวบ้านหนองเงินฮ้อย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ครัวเรือนต้นแบบของการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ได้มีการปลูกพืชผักสวนครัวภายในบริเวณครัวเรือนมากกว่า สามสิบ ชนิด รวมทั้งสมุนไพรและผลไม้ เช่น ขนุน มะพร้าว ส้มโอ รวมทั้งการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน โดยมีผู้ใหญ่บ้านเป็นแกนนำในการส่งเสริมให้มีการปลูกผักสวนครัวตามสองข้างทางภายในหมู่บ้าน จากการขับเคลื่อนกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เกิดเป็นความมั่นคงทางอาหารที่สามารถแบ่งปันกันภายในชุมชน และแสดงให้เห็นถึงพลังสามัคคีของคนในชุมชน ในการดูแลรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างยั่งยืน